ไปดูเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ หลังจากมีเหตุการณ์ล้อหล่นลงมาใส่รถแท็กซี่ ล่าสุดนั้นมีการปรับความถี่ในการให้บริการเป็น สิบห้า นาทีต่อขบวนค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้แจ้งวันนี้นะคะ ว่าตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไป จะเริ่มปรับความถี่การให้บริการรถไฟฟ้า สิบห้า นาทีต่อขบวน ซึ่งเร็วขึ้นกว่าเมื่อวานที่ปรับลดความถี่ สามสิบ นาทีต่อขบวน เพื่อตรวจสอบระบบหลังจากล้อประคองรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นหลุดร่วงลงมาโดนรถแท็กซี่ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังเปิดให้บริการฟรีถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการชดเชยแก่ผู้โดยสารที่ต้องรอคอยขบวนรถนานกว่าปกติ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ โดยคาดว่าน่าจะมีขบวนรถผ่านการตรวจสอบออกนำมาวิ่งให้บริการมากขึ้นด้วยพร้อมกับประชาสัมพันธ์ผู้โดยสารให้รับทราบนะคะว่าต้องได้รับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวจากเจ้าหน้าที่ในการเดินทางฟรีเท่านั้นค่ะ